ครับ
Happy Birthday คุณนุ๊กค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากๆครับพี่ๆขอบคุณครับขอบคุณครับดีใจมากๆเลยที่วันนี้พี่ๆสื่อข่าวมาเยอะมากๆ
ปีที่แล้วไปขอนแก่นนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่จำได้จำได้วันนั้นที่ไปขอนแก่นนักข่าวน่าจะแสนกว่าคนใช่
เออ
โอ้
ไหมที่ไป
สองแสน
ใช่ใช่
ยมองตรง
สองแสนกว่า
ใช่สองแสน
กลาง
สองแสน
หันมามองตรงกลางลูกรัก
เอออ่ะ
เออ
อ่ะวันนี้ก่อนเป็น
ครับ
ความรู้สึกเลยอะความรู้สึกวันตอนนี้เลยนะตอนนี้เลย
ไงบ้างอืมยังไงบ้าง moment วันนี้
ดีใจมากครับคือทีแรกต้องบอกเท้าความไปก่อนว่า ก่อนที่เราจะจะเปิดอ่ะเราว่าเราเราคุยกับทีมงานว่า จะรับแค่พันคน
เออ
เราไม่คิดว่า เอฟ ซี จะมาเยอะขนาดนี้
อืม
แล้วทีนี้ก็เลยคิดไปคิดมาเราก็เลยตกลงกันไปกันมากับทีมงานไปมาก็เลยลงตัวกันที่
อ่าฮะ
สองพัน เพราะว่าปีก่อนอ่ะมัน หนึ่งพันสามร้อย กว่าคนใช่ครับทีนี้
อืม
ก็เลยคิดว่าเออเผื่อเผื่อเรามาจัดที่กรุงเทพแล้วแล้ว เอฟ ซี จะเยอะอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วเราก็เลย เปิดบัตร สองพัน คนแล้วก็เลยตอนนั้นอ่ะจำได้ว่าวันนั้นอ่ะเราเราขายบัตรประมาณสามสิบนาที หนึ่ง
อือฮึโซเอาเลย
พันเจ็ดร้อย กว่าคนฮะ
อื
ใช่ใช่
ม อืม
ก็โซเอาแป๊บเดียว
เอออย่างปีนี้ทำไมถึงมาจัดที่กรุงเทพครับพี่นุ๊กค่ะ
ใช่ คือนุกจัดอยู่ขอนแก่นตลอดเลยครับตั้งตั้งตั้งแต่ นุกเริ่มเริ่มมีมีพี่พี เอฟ ซีกับกับปายปายครับก็จัดขอนแก่นตลอดแล้วทีนี้คนที่อยู่
โอเค อือฮึ
เอฟ ซี
ในกรุงเทพ
ที่เขาติดตามนุกปายเขาก็อยู่กรุงเทพเยอะมากๆแล้วแล้วเขาก็เดินทางไปหาพวกเราในทุกๆปีอะไรเงี้ยเราก็เลยเอ้ยงั้นปีนี้
อืม อ่าฮะ อืม
เรามาจัดอยู่ที่นี่ดีกว่าให้พี่ๆที่เขาเคยไปหาเราเงี้ยให้เขาสบายบ้างอะไร
อ่าฮะ เออ อืมก็อยากให้เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอมาเจอเป็นยังไงบ้างแบบโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ครับ
ยิ่งใหญ่เหมือนเดิม
มัน มันเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีพี่นุ๊ก
ใช่ใช่ฮะแต่ในใจนุกทีแรกนุกก็คิดว่า เฮ้ยคนเขาจะมาหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ย
นี่
อืม
เออ
พอเห็นนี้เป็นไงคะน้ำตาไหลไหมคะ
น้ำตาไหลฮะ
ไม่เห็นเลย
อะไรนะ
<laughs>
ไม่จริงๆคือเราไม่ได้คิดว่าเขาจะมาเยอะขนาดนี้แล้วแล้วเราเปิดขายบัตร
อืม
ผลปรากฏว่ามันเกินคาดมากๆแล้วเรามาวันนี้เรายืนอยู่บนเวทีมันรู้สึกว่า
อืม
โอ้โหมันเหมือนกับ ช่วงที่นุกปายออกคอนเสิร์ตแรกๆอ่ะ
ค่ะ
ใช่ใช่ฮะมันมันมัน moment นั้นมันกลับมาคนมาเยอะมากๆเราเดินลงมาเหมือนกับแบบ เหมือนซอมบี้อ่ะที่เขาจะเข้ามากระชากเราอะไรเงี้ยจะเข้ามากัดคอเราอะไรเงี้ย
อืม
คุณเดินดูยังครับบูธชอบบูธไหนเป็นพิเศษฮะ
ครับผมอ๋อที่ที่มีเงินฮะชอบชอบที่มีเงิน
เออ อืมอย่างปีนี้เห็นแฟนๆเห็นแบบมูลค่าแปดหลักเลย แปดหลัก
สิบล้านสิบล้าน
ประมาณสิบ
โอ้โหเยอะเกินพี่
หลักล้าน
จริงๆจริงๆรวมเป็นยังไงบ้างแบบ
รวมมาให้แล้ว
ใครรวมให้
นี่
อย่าพูดไปเดี๋ยวก็ข่าวออกสรรพากรมาเต็มอีก
เออ
อ่ะบอสนุกค่ะ
ครับอุ้ยอย่าอย่าเพิ่งบอสเลยฮะช่วงนี้ช่วงนี้พักบอสไปก่อนฮะ
อืม ด้วยวัยเราแบบยี่สิบแปดแล้วเรารู้สึกว่ามันมันมันโตขึ้นไหมคะคุณนุ๊กขา
ครับ โตขึ้นครับ
อืม
โตขึ้นเหมือนกับชื่องานเลย
อ่า
Growth with นุก
อือฮึ
ก็คือมัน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 คำคำพวกนี้มันมาจากคำว่าเติบโตไปด้วยกันกับนุ๊กธนดลนุ๊กรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมาในปีนี้อาจจะไม่ได้เดินทางมาหลายปีเหมือนรุ่นพี่ศิลปินเขาที่เดินทางมาสิบปียี่สิบปีอะไรเงี้ยของนุกของของนุกของปายอาจจะเป็นเวลาวันเวลาแค่
โอ้ย
สี่สี่ปีห้าปีอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นสี่ปีห้าปีที่หินมากๆสำหรับนุกปายมันสอนอะไรนุกปายได้เยอะแยะมากมายเลยใช่ครับแล้วแล้วมันทำให้มันมันมันหลอมทำให้นุกกับปายหรือรวมถึง
เออ
เอฟ ซี พวกเราอ่ะ
ค่ะ
มันทำให้แข็งแกร่งขึ้นมากๆมาในปีนี้
แบบ ยี่สิบแปดปีของเราตั้งเป้าตั้งเป้ายังไงบ้างกับชีวิตปีนี้ของเรา
ยี่สิบแปดปีฮะ ก็อยากจะทำในสิ่งที่เราชอบครับไม่ว่าจะเป็นงานในวงการ
อืม
ทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ผู้ใหญ่เขาให้โอกาสถ้าเขาให้โอกาสสิ่งไหนเราก็พร้อมที่จะ
พัฒนาตัวเอง
ทำพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองจะทำให้ให้ดีที่สุดในในตราบใดที่เรายังทำได้แล้วแล้วแล้วผู้ใหญ่เขายังเอ็นดูและเชื่อมือเรา
อืม อย่างของขวัญบ้าน เอ๊ย ของขวัญบ้าน
โปะบ้านใหม่ไหมปีนี้ปีโปะไหมโปะ
ของขวัญวันเกิดปีนี้ของตัวเอง
ครับ
ให้ตัวเองมีอะไรบ้างคะ?
อะไรบ้าง
ก็คงเป็นบ้านนะครับที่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 ก่อนหน้านี้ครับ
อืม อืม หลังที่ แปด แล้ว
หลังไม่ไม่ครับ
สิบสอง
โอ้โห
หลังที่เท่าไรคะพี่
โอ้โห
พี่ พี่ขา กับน้ำพักน้ำแรงหลังนี้
หลัง หลังที่เท่าไหร่นะฮะ
วันที่สามค่ะ
หนึ่งสอง
สามสาม
โอ้ยเยอะซะด้วย
หลังที่สี่
สี่แล้วเหรอ
อ่ะ
หลังที่สี่ครับ
สี่หลังแล้วลูกมีบ้านสี่หลังแล้ว
เอ้ามีคุณมีสิบเฮ้ยคุณได้แปดแปด
ไม่อันนั้นของแม่
อ๋อของแม่
อ๋อของแม่
ถ้าถ้าเป็นของผมมาหลังที่สอง
อ่า
แล้วถ้าเทียบกับที่เช่าอยู่ตอนนี้ก็หลังที่สี่หลังหลังที่ห้าผมเช่าอยู่นะตอนนี้
อืม
ครับ
เอาวันนี้ได้ของขวัญไปโปะบ้านไหมล่ะ
ครับ
ได้
ก็มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
<laughs>
เอาเอาจริงมันไม่คือสิ่งที่เราดีใจสิ่งที่เราภูมิใจมันมันมันไม่ใช่เป็นตัวเงินซะส่วนใหญ่
อืม
คือมันเป็นความรักที่เขายังเขายังมอบให้เราในในในทุกๆปีจนมาถึงปีนี้เราเรามีความคิดว่าอาจจะน้อยลงมากๆเลยแหละอาจจะไม่มีแล้วหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีมันมันเลยทำให้แบบเราเราดีใจแล้วก็แล้วก็รู้สึกรักมากๆ
อืม เป้าหมายต่อไปทำ ต้อง ต้องทำยังไงบ้างครับกับงานในวงการบันเทิง วางแผนหรืออะไรยังไงบ้างครับพี่?
ก็อย่างที่นุกก็อย่างอย่างอย่างที่นุกพูดไปแหละครับว่าเราเรายังไม่รู้เนาะว่าว่างานต่อๆไปจะเป็นยังไงหรือ
ใช่ตึงตึง
อาจจะ ไม่มีงานก็ได้หรืออาจจะมีงานเราอาจจะแสดงหนังหรือแสดงละครอาจจะเป็นที่รู้จักก็ได้อะไรเงี้ยเราไม่รู้แต่ว่าก็อยากจะพูดว่าจะทำให้เต็มที่ครับในในสิ่งที่ผู้ใหญ่เขาให้โอกาส
อืม
ได้ครับ
อย่างวันเกิดปีนี้มีขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ ยังไงบ้างครับบ้างหรือยังอะไรไปขอพรแบบนี้
ยังไม่ได้ขอพรเลยฮะ
อืม
ก็ใช้แกใช้แกมาอยู่ในงาน
ขายของ
อ๋อขายขายเสื้อชิว
<laughs> ยังใช้แกขายของเลย
เห็นขายของอยู่ขายของ
พ่อแม่ขายเสื้ออยู่ตอนนี้
เออแม่
อืม
แม่เหงื่อแตกเลย
เหงื่อแตกหมดนะไม่รู้ว่างานตัวเองบาปหรือบุญเนี่ย
เออ เออ
ในทุกๆปีคุณพ่อคุณแม่จะให้พรเรายังไงบ้าง
เขาให้ทุกวันอยู่แล้วครับ
อา
ครับ คือจริงครอบครัวนุกอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นวันพิเศษไม่จำเป็นต้องเป็นวันเกิดขึ้นวันปีใหม่หรือนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือในทุกๆวันวันไหนที่เราว่างเราโทรไปหาพ่อหาแม่เราจะบอกรักกันตลอดเราจะให้พรกันตลอดก่อนวางโทรศัพท์อะไรเงี้ยเราจะมีให้กันในทุกๆเวลาอยู่แล้ว
ครับ อืม
เขา
ครอบครัว
อืม
เขามีห่วงอะไรเราไหมว่าเฮ้ยอย่าหักโหมนะหรือแบบอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ใช่ครับเขาจะห่วงเขาแล้วเขาจะพูดตลอดว่า ทำงานก็พักผ่อนบ้างอย่าทำงานหนักจนไม่ได้พักผ่อน ข้าวก็กินบ้างนะอะไรเงี้ยเพราะเขาจะรู้ว่าเวลานุกทำงานอย่างเงี้ย นุกจะเป็นคนที่ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะกินอะไรเวลาเวลาที่นุกทำงานนุกตั้งใจทำงานให้มันเสร็จก่อนอะไรเงี้ยแต่แต่จริงๆมันไม่ดีหรอกฮะ
ครับอ่ะขอบคุณแฟนๆหน่อยทั้งทั้งที่มาวันนี้และไม่ได้มาทางบ้านด้วยฮะ
ครับ
จากใจจากใจ
ก็นะครับสวัสดีครับผมนุ๊กธนดลนะครับ แนะนำตัวสักหน่อยเผื่อเผื่อบางคนไม่รู้จักนะฮะ
เออ
ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับผม ที่มางานณตอนนี้ขอบคุณมากๆที่ยังไม่ลืมกันขอบคุณมากๆที่ยังเป็น เป็นแรงผลักดันเป็นเกราะป้องกันแล้วก็ยังเป็นความรักให้กับนุกไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีแล้วปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่สี่ที่ห้าแล้วที่ได้ร่วม มาฉลองวันเกิดกับนุกอีกหนึ่งปีนะครับขอบคุณจากใจจริงครับแล้วก็ คนที่มันมีคนที่ซื้อบัตรแล้วไม่ได้มาด้วยนะฮะบางคน
อื ม
บางคนเขาซื้อบัตรไว้แล้วแล้วเขาไม่ว่างกระทันหันเงี้ยเขาก็ไปธุระไปอะไรเงี้ยก็ คนเหล่านั้นก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ ขอบคุณที่ให้นุกเป็นเป็นเป็นหัวใจหลัก นะครับก็ ไม่ได้มาที่นี่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคอนเสิร์ตเราก็จะมีเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาเจอกันคอนเสิร์ตกันได้ครับ
อ่ะอยากให้พี่นุ๊กอวยพรตัวเองนิดนึง
อวยพรตัวเองนะฮะ
เออ
ชอบ
คนอื่นเขาพี่นุ๊กอวยพรแล้วให้พี่นุ๊กอวยพรตัวเองก่อน
ก็อยากจะอวยพรตัวเองนะครับ อยากให้มีความมีมีมีความสุขมากกว่านี้เพิ่มทวีเพิ่มทวีคูณมากขึ้นอยากจะให้เป็นคนที่มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดู อยากจะให้เวลาไปร้องเพลงหรือไปทำการแสดงที่ไหนก็ขอให้ ทุกๆคนเอ็นดูเพิ่มขึ้น
อืม
มากกว่านี้อีกหลายเท่าเลยครับ
อ่ะ
พี่นุ๊กบอกว่าอยากมีความสุขมากกว่านี้มีอะไรที่นุ๊กอยากจะทำแต่ยังไม่ได้ทำ
ตอนนี้เหรอฮะ อยากจะทำ ก็คือ พวก นี่แหละครับในในในวงการนี่แหละครับไม่ว่าจะ หนัง หนังเคยแล้วแต่ว่าละครอย่างเงี้ยละครตอนนี้ก็มีแล้ว เรื่องนึงแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดกล้อง
อืม
วันวันนี้แหละวันแรกที่เขาเปิดกล้องแต่ว่านุกนุกยังไม่ได้ไปทำแล้วก็
เออ
หลายๆงานครับงานพิธีกรงานอะไรเงี้ยเราอยากทำนะแต่ว่าศักยภาพเราตอนนี้อาจจะยังไม่ได้หรอกแต่ว่าเราเราอนาคตเราเราเราอยากจะทำอะไร
แล้วสำหรับตัวนุ๊กอะระหว่างภาพยนตร์กับละคร คิดว่าอันไหนทำการบ้านหนัก
ละครครับ ภาพยนตร์นุกเคยเล่นมาแล้วนุกรู้สึกว่า มันมันก็ ไม่ได้ยากอะไรมากมาย แต่ว่าละครเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ขั้นตอนแรก หานักแสดงเราต้องไปท่องบท เราต้องไป fitting บท fitting ชุดอะไรทุกๆอย่าง
อืม
ก่อนที่จะเริ่มถ่ายเนี่ยมันหนักมากๆ แล้วถ้าถ่ายจริงน่าจะพอสมควรครับ
อืมโอเคครับ
แบบเต็ม
เสร็จแล้วเห็นไหม
พี่นุ๊กมองเคยมองมุมตัวเองไหมว่าจากเด็กน้อยวันหนึ่งมาเป็นแบบจนนี้ได้ใช้แบบเป็นนักแสดงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ซุปตา
ได้มีโอกาส ได้เล่นละครแล้วอะไรอย่างเงี้ยเคยมุมมองเคยมองตัวเองบ้างไหมว่าแบบ
ครับ
มาถึงจุดตรงนี้
แบบเออมาได้ตรงนี้ได้ยังไง
โอ้เคยเคยครับ
ก็คือมันเป็นความฝัน
ก็ มัน มันมันมันเป็นความฝันครับ จริง ๆ เราเราฝันมาตลอดอยู่แล้วแหละ
อืม
นุกเป็นคนที่ฝันสูงนะ แต่ฝันสูงแบบไม่ดูตัวเองไงแต่ก่อน
เออ
เนี่ยอย่าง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 
เออ
อันนี้ก็เพื่อนนุกเนี่ย
เออ
อันนี้อันนี้เพื่อนนุกนะเรียนมาด้วยกันนะแพนด้า
แพนด้าแพนด้าเออ
เพื่อนนุกแต่ก่อนน่ะ ก็ฝันฝันฝันมาโดยตลอดเลย แต่ว่าเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้มายืนอยู่ในจุดจุดนี้ เราไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มา เล่นคอนเสิร์ตเล่นหนังเล่นละครกับกับ
อืม
ดาราที่ที่เขาที่เราเคยดูเขามาตั้งแต่เด็ก ๆ อะไรเงี้ยจนกระทั่งมามาวันเนี้ยพูดได้เลยว่ามันมันเปรียบเสมือนความฝันก็ว่าได้ แต่ว่ามันคือความจริงของเราอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
แต่ในมุมของความสำเร็จของนุกที่เห็นนุกพยายาม support เพื่อนๆที่ร่วมเดินมาด้วยกันตลอดเลย
ครับ
support กันอะไร
ก็
ไปเป็นนะ
ก็ จริง ๆ มัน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 เป็น มันเป็นปกติแล้วครับ สำหรับนุกนะนุก
ร้อนด้วยนะ
นุก ตอนเนี้ยนุกมีคนที่รักเยอะ แต่ทำไมนุกถึง พยายามที่จะ เอ่อ support คนที่เดินมาด้วยจังอะไรเงี้ยไม่กลัวเขามาแย่งคนที่รักของนุกไปเหรออะไรเงี้ย
เออ
คือคือหลายหลายหลายๆคนอาจอาจจะเป็นนะ อาจจะคิดนะแต่ว่าสำหรับนุกอ่ะมันคือการให้โอกาสครับ
อืมเออเออ
ก่อนเราจะมาถึงจุดจุดนี้ได้ เราก็เคยเคยได้รับโอกาสจากหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนมาก่อนเหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องไปกลัวเขามาแย่ง เอฟ ซี เราไปอะไรเงี้ยคือ นั่นแหละครับ คิดถึงใจเขาใจเราอะไรเงี้ย ก็อยากให้เขา มีความสุขเหมือนเรา อยากให้เขาสำเร็จเหมือนเราในความฝันของเขาอะไรเงี้ย
อืม
จ้ะ
คือเรียกได้ว่าความ support
ใช่ครับพร้อมต้องบอกทุกคนครับ
อย่างปีนี้อายุสิบแปดคิดว่าแบบ
อายุอะไรนะ
สองแปดสองแปดจะเป็นเลขมงคลกับ
อ๋อ
ตัวเองแล้วก็แฟนๆไหมคะ
แม่
ไอรัก
สายไทยรัฐจริง
พี่นุ๊กคิดไหมคะว่าแบบเป็นเลขมงคลดีกว่าเป็นเลขมงคล
เลขมงคลนะปีนี้เนาะเออ
Infinity อย่างเงี้ยนะฮะ
เออ
เป็นเลขดีนะ
นุกเอ่อ
เลขอัน
อันไหมคะ
โอ้โห
เออเออ
นุกไม่รู้นะครับ ว่ามันจะเป็นเลขมงคลไหมแต่ว่าก็ อยากจะให้มันมันมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกคน
อืม
ใช่ครับ อย่าใช้คำว่า เลขอั้นเลยเดี๋ยว เดี๋ยว เอฟ ซี หมดกับผมเยอะ
เออ
เวลาผมบอกทุกครั้งไม่เคยถูกเลยฮะ
อืม
ถ้าถ้าจะบอกให้ถูกจริงต้องเป็นอีกคนหนึ่งครับ ต้องเป็นเพื่อนของผมครับ
เออ
ต้องเป็นไปไป
ๆเอ
คนนี้เขาเซียนหวยจริงๆ
อ เออโอเค
ครับ
โอเค
เรียบร้อยครับ
ค่ะ
มาโหลดมาโหลด